อูโกเอกิติเก้ใกล้จะได้มาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วค่ะ แต่ถ้าเรามาดูsquad ผู้เล่นแน่นอนว่างานนี้ต้องมีคนไป ใครที่ดูมีโอกาสจะเป็นคนไปมากที่สุด จะขยับอะไรได้บ้างหลังจากนี้สิ่งที่แตกต่างจากตลาดซื้อขายนักเตะในรอบก่อนๆของลิเวอร์พูลปัญหามันคืออะไร วันนี้รวมมาฝากทุกคนกันเช่นเคยค่ะ มีเบื้องหลังจาก อี เอส พี เอ็น มาบอกว่าสิ่งที่ทำให้อูโกเอกิติเก้ตัดสินใจเปลี่ยนใจมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นก็คืออาร์เนอร์ชล็อตค่ะเนื่องมีการพูดคุยกับเอกิติเก้ผ่านทางซูมแล้วก็คุยถึงแผนการเขาจะอยู่ตรงไหนในสนามบทบาทหน้าที่ที่การันตีว่าเขาจะได้บทบาทนี้แน่ๆมันเลยทำให้เขาใช้เวลาในการคิดไม่นานแล้วตัดสินใจที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลฝีมืออาร์เนอร์อีกแล้วอะ คือตอน Foreign วี เอส อะทำมาแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็สำเร็จรอบนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องให้คารมพี่อาร์เนอร์ด้วยนะคะ คือจะมาบอกว่า เอ้ย เฉพาะนักเตะมาอยู่ว่าศรัทธาในตัวคล็อปอย่างเดียวไม่ได้ คือถามว่าศรัทธาในตัวอาร์เนอร์มายุมันอาจจะเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่ถามว่าชอบและอยากจะร่วมงานกับคนคนนี้ไหมยุว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่น่าจะร่วมงานด้วย แผนการชัดเจนนะคะ คุยมีรายละเอียดเต็มไปด้วยตรรกะและเหตุผลยุว่าคนแบบนี้น่าจะร่วมงานด้วยนะคะ พอเราปิดดีลได้แล้วเนี่ย ค่าตัวรวม เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าราคาดีกว่าที่คิดมากๆนะคะ จริงๆทุกดีลเลย อันนี้ชมมากๆนะคะ ในฝ่ายหลังบ้านของเรานะคะ ทั้งริชาร์ดฮิลส์แล้วก็ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดชมแล้วชมอีก ชมแล้วชมต่อ เซ็นสัญญาถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด ขาเข้าเร็ว ซึ่งเห็นความแตกต่างไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลค่ะ เพราะมันปิดดีลเร็วอะค่ะ โดยที่ยังไม่มีใครออก ปัญหาคือความท้าทายมันเริ่มมาแหละ เพราะโควต้าสำหรับนักเตะ non homegrown เต็มแล้วค่ะ หรือโควต้าต่างชาติมันเต็มแล้ว ทีนี้นอกจากความท้าทายเรื่องของนักเตะ non homegrown แล้วเติมเติม part homegrown ให้ด้วยนะกันค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกังวลอยู่เหมือนกัน เพราะตอนนี้นี่คือองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ ที่ต้องมีอย่างน้อย แปด คนในรายชื่อ ยี่สิบห้า คนนะคะ คือกฎของพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือลงทะเบียนสูงสุด ยี่สิบห้า คน และต้องมีผู้เล่นเข้าข่าย homegrown อย่างน้อย แปด คนนะคะ ถ้ามีน้อยกว่าก็ลงทะเบียนน้อยลงตามสัดส่วนที่ขาดไปคุณก็เสียสิทธิ์ตรงนั้นไป เช่นโควต้าคุณมี homegrown หก คน คุณก็จะลงทะเบียนได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม คนในอัตราสูงสุด ทีนี้ไปดูสถานการณ์ฤดูกาลก่อน สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลลงทะเบียนเพียง ยี่สิบสอง คนนะคะ โควต้า homegrown เราไม่ครบ แปด คนตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แล้วตอนนี้ตึงมือกว่าเดิม เทรนต์ย้ายไปมาดริดถูกไหมโอเค แต่ว่าเราได้ในรายที่มาแทนแล้วก็คือเชอร์มี่ฟริมปง เอ่อคิววินคิลเลอร์ค่ะ ไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดนะคะ นี่เอาเฉพาะรายที่เป็นในทีมใหญ่ๆ ถ้าคนที่พอใช้งาน homegrown วันนี้ล่าสุดเนี่ยแน่นอนโจโกเมส เคอร์ติโจนส์สองคนนี้เนี่ยไปไหนเลยอยู่ด้วยกันนานๆนะคะเฟรดดี้วูดแมนค่ะจากไบรตันนอร์ทเอนด์เชอร์มี่ฟริมปงอย่างที่ยูบอกไปผ่านแมนซิตี้อะคาเดมี่มาฮาร์วีย์เอเลียตไทเลอร์มอร์ตันและคอนนอร์แบรดลีย์ค่ะ ถ้าเอเลียตมอร์ตันจริงๆมีข่าวพัวพันว่าจะถูกขายหรือถูกปล่อยยืมด้วยนะคะ กลายเป็นว่าเหลือไม่ถึง หก คน แล้วโควต้าในการลงทะเบียนรอบนี้ก็จะเหลือเพียง ยี่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง คนเท่านั้นค่ะ ทีนี้ถ้าจะซื้อ non homegrown เพิ่ม เช่นโรดิโก้ก็ต้องขาย non homegrown ออกก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษา homegrown เอาไว้เดิมให้เพียงพอ ถ้าขาย homegrown ทั้งหมดก็ต้องลงทะเบียนทีมชุดใหญ่ไม่ครบ เพราะฉะนั้นกับดักเนี่ยมันก็จะมีความท้าทายเพิ่มเติมถูกไหม อย่างเช่นฝั่งหนึ่งล้นฝั่งหนึ่งไม่ครบ แล้วการเคลื่อนไหวเพียงหนึ่งจังหวะเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่วางไว้อาจต้องไปตามแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นมันต้องมีความรอบคอบมากขึ้นในการวางแผน และก็ยิ่งทำให้เห็นว่าดิวมาเกอีนี่มีความจำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าเกอีเนี่ย homegrown ถ้าเกิดได้เกอีมายังไงงานนี้ก็จะสร้างสมดุลให้กับลิเวอร์พูลได้มากขึ้น และคริสตัลพาเลสรู้ข้อจำกัดนี้ดีของลิเวอร์พูลและก็ไม่แปลกถ้าเขายืนหยัดในราคา เพราะนี่คือโค้งสุดท้ายที่เขาจะสามารถเรียกดีลจากนักเตะได้และรู้ว่าลิเวอร์พูลมีความจำเป็นค่ะ ทีนี้หลังดีลเอกิติเก้เนี่ยข่าวลือยังเดินต่อวันนี้ยังไม่มีใครที่จะดูขยับอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกดีลที่จะตามมาหลังจากนี้หรืออะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยใครก่อนทีนี้ขาออกโอเคดีอาร์สบาเยิร์นสนใจ แต่ไปรอร่างข้อเสนอเพื่อจะกลับมาอีกรอบหนึ่งวันนี้ยังอยู่กับทีมเนาะอยู่ที่ฮ่องกง ดาวินมีข้อเสนอจากอัลนาเซอร์ แต่นักเตะยังอยากอยู่ยุโรป และปรากฏว่ายูเวนตุสเริ่มแสดงตัวว่าสนใจในตัวดาวินนูนเยสค่ะ เคียซ่าค่ะ ทีมที่มาคืออาตาลันตาสนใจอย่างจริงจัง โอกาสดูแล้วน่าสนใจมากๆนะคะ แล้วจากตอนแรกคนที่ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุดกลายเป็นว่าอ้าวต้องโบกมือ bye bye กันซะอย่างนั้น คือมันด้วยความฟิตที่ยังไม่ถึงอย่างที่อาร์เนอร์อยากได้ถึงแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมรวมไปถึงดาวินนูนเยสด้วยที่เขาก็บอกว่าก็ให้โอกาสมาสามฤดูกาลแล้วนะคะลักษณะถึงจะฟอร์มดีแค่ไหน แต่ถ้ายังมีมูลค่าปล่อยตัวออกจากทีมแน่นอน และอีกหนึ่งรายยังอยู่ใน list รายชื่อคอสตาชิมิกาสเพราะแบ็กซ้ายลำดับที่สามค่ะ ยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะโดนหั่นอยู่ดี ขาเข้านอกจากนี้มีใครเพิ่มเติมบ้างอีซักยังดูมีข่าวลืออยู่นะคะ อันนี้น่าคิดมากๆ เพราะเขาบอกว่าถ้าในกรณีว่ามันดิอาสก็ไปอ่ะ ดาวินก็ไปอ่ะ เคียซ่าก็ไปอ่ะขาเข้ามันไม่ควรจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า มันควรจะมีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านี่ยังไม่รวมโจต้าอีกถูกไหมโรดิโก้อันนี้ถ้าดีอาร์ย้ายแทนที่ทันทีเรื่องนี้เราทราบกันอยู่แล้ว และมาร์เกอีค่ะลิเวอร์พูลอยากได้พาเลสยังไม่ลดราคา เพราะนี่คือโค้งสุดท้ายที่เราจะสามารถทำได้ และท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังแสดงความสนใจในตัวมาร์เกอีอย่างจริงจัง แต่อย่าว่างี้นะ ถ้าเขาเลือกอ่ะเขาก็เลือกมาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่รู้สถานการณ์ของอีบูโกนาเต้อยู่เหมือนกัน ขยายเรื่องนี้เพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องทีมเต็มสังเกตไหมคะ เพราะว่าเรามักจะมีจังหวะในการซื้อขายที่มันขยับสลับกันอย่างพอดิบพอดี แต่ตลาดรอบนี้เนี่ยคือดีลขาเข้าอะค่ะมันดันปิดดีลเร็วเกินขาออกคือเผอิญมีเงิน คือใช้เงินแล้วก็ลงทุนในสิ่งที่สมควรจะจ่ายอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อรอบหน้ารอบต่อไปก็ไม่รู้จะได้ราคานี้หรือเปล่า เวียส ฟริมปง เคอร์เคชเอกิติเก้มาแบบรัวๆ คืออยากได้ใครอะเราไม่พลาดเลยนะ เอาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเต็มก่อนที่ตลาดจะเข้าสู่ครึ่งทาง มีคอมเมนต์หนึ่งฮามาก อยากให้ปิดดีลมาร์เกอีเร็วๆครับ ตลาดซื้อขายนักเตะ มันกำลังจะปิดตัวแล้ว เธอปิด หนึ่ง กันยา ย้ำปิด หนึ่ง กันยา ยังมีเวลาอยู่นะคะ เราเดินเกมเร็วไปหน่อยไง ก็เดี๋ยวเราก็จะมีเกมที่ต้องลงแข่งขันใน Community Shield รวมถึงฤดูกาลเปิดสิงหานะคะ ก็ตลาดซื้อขายยังมีอยู่ถึง หนึ่ง กันยายนย้ำเอาไว้จะได้ใจเย็นๆ บางทีมันไม่ทันเกินใจของเรานะ ถึงแม้ว่ารอบนี้ดีลเราจะเร็วมากๆก็ตาม ทีนี้ผลกระทบก็คือบางคนอยากเก็บเอาไว้ค่ะดิอาส นูนเยส โกนาเต้ แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องจับตามองอาจจะโดนกดจากราคาที่เราตั้งเอาไว้ เพราะเขาก็เองก็รู้เขารู้เราเหมือนกันว่า เฮ้ย ยังไงคุณก็ต้องปล่อยสักคนหนึ่งอยู่แล้ว เพื่อเคลียร์โควต้าให้สามารถลงทะเบียนได้ ถ้ามันไม่ใช่เป็นการขายเพราะอยากขาย มันคือการขายเพื่อให้ทีมเดินหน้า และในมุมมองของฝ่ายเจรจายังไงถ้าคุณมีแรงบีบแรงกดดันจากภายใน ฝั่งตรงข้ามถือไพ่เหนือกว่าในทันทีค่ะทีมไม่ได้ซื้อเพราะเรื่องของการเงินคืออย่างไร พรีเมียร์ลีกเนี่ยอนุญาตให้ลงทะเบียน non homegrown สิบเจ็ด คนนะคะลิเวอร์พูลมี สิบแปด คน เพราะฉะนั้นเนี่ยรายชื่อเราแน่นเต็มทุกโซนทุกช่วงดีเจละ มันจะต้องปล่อยหนึ่งคนแน่นอนอยู่แล้ว ไม่งั้นจะไม่สามารถลงทะเบียนได้ตามกฎ เสี่ยงใครบ้าง โอเค เคียซ่าวันนี้ข่าวชัดเจน ดีอาร์สมูลค่าสูงแต่ยังไม่โดนใจ นูนเยสเสี่ยงเรื่องแท็กติก ถ้าได้ข้อเสนอดีลิเวอร์พูลต้องปล่อยอยู่แล้ว และชิมิกาสอย่างที่บอกไปตำแหน่งทับกับแอนดรูโรเบร์ตสันและมิลอสเคอร์เคชเรื่องการเสริมทีมนะคะที่ขาเข้ามันเร็วกว่าขาออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เจอปัญหานี้นะคะอะอย่างเชลซีก็เคยเจอปัญหา homegrown ไม่พอก็ต้องลดขนาดทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องปล่อยนะคะอัมราบัตนะคะปล่อยทางเตลิสก่อนที่จะลงทะเบียนใหม่ลิเวอร์พูลวันนี้มีปัญหาแบบเดียวกันแต่ความแตกต่างคือจริงๆนักเตะเราก็ยังมีดีพอที่จะอยู่ต่อกับทีมได้แต่ระบบมันบีบว่าคุณเลือกแบบนี้แล้วยังไงก็ต้องมีคนไปตลาดซื้อขายปีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องซื้อขายเพื่อการเงินแต่มันคือเรื่องการจัดการให้ทีมอยู่ในโครงสร้างที่สามารถลงทะเบียนได้ค่ะจะไม่มีการซื้อใครเพิ่มถ้ายังไม่มีใครออกซาร่าฟานไดเอนโดอลิซงเบเกอร์ยังไงอยู่จะหมดสัญญาอยู่แล้วแน่นอนดีอาร์สนูนเยสโกนาเต้กลุ่มนี้มีมูลค่าแต่ต้องดูว่าจะโดนกดราคาหรือเปล่านะคะราคาก็ต้องอยู่ในราคาที่ลิเวอร์พูลพอใจเหมือนกันเคียซ่าชิมิกาสน่าจะถูกปล่อยตัวเพื่อเปิดพื้นที่ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าโดมิโนตัวแรกยังไม่ล้มทุกอย่างยังคงนิ่งวันนี้มันเต็มจนขยับไม่ได้แล้วค่ะนี่คือจังหวะตลาดที่ละเอียดอ่อนที่สุดของลิเวอร์พูลในรอบหลายปีพอเวลาเราจากกับใครในวันที่เขายังดีๆอยู่เนี่ยความที่มันเป็นแบบ emotional นะสิ่งที่ยังติดค้างกันไว้อยากให้เขาอยู่ต่อเพราะว่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้มันก็มีสิ่งที่ค้างคาใจและเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะตลาดซื้อขาย สองพันยี่สิบห้า นี้ของลิเวอร์พูลมันไม่ได้เป็นเรื่องตัวเลขอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะมันคือเรื่องศิลปะในการจัดทีมใครควรอยู่ใครควรไปหรือใครควรอยู่แต่สุดท้ายคุณต้องไปแบบนี้ใครจะเติมเต็มในเวลาที่ใช่และสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องแน่ใจว่าทุกคนมีที่ได้ลงทะเบียนโอ้ยตายแล้วปัญหาที่เราไม่เคยเจออันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นในเมื่อโควต้ามันมาแบบนี้คิดว่าอนาคตจากนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรบ้างคะ